เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง REMAIN ของเรานะครับ ก็วันนี้เราก็กลับกันมาในเกม Dead by Daylight Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับ เหมือนจะเกิดมาอยู่กันสามคนเลยนะ ใช่ไหมวะ ใช่ ในนี้ไม่มีนะ อุ้ยสี่คนเลย เอาเรื่อง แต่ว่าอยู่ด้วยกันหมดอย่างนี้มันก็ไม่ได้ดี ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะ น่าจะมีแยกไปปั่นไฟด้วย เพื่อนมึงจะคานทำไมวะน่ะ เขาไม่เรียกคานเดี๋ยววะ เขาเรียกย่อ เสร็จพอดี เสร็จพอดี ไป เรา เฮ้ย
ใจตัวเอง
โดน โดนเดเลต โดนวินวอล์กไป เบสเมนต์อยู่บ้านฟ้า ปั่นต่อปั่นต่อ ในเมื่อมันไล่เพื่อนเราเราก็ต้องปั่นครับ ตามสเต็ป ถ้ามันไล่เราเพื่อนปั่น มันไล่เพื่อนเราปั่นครับ เกมนี้ง่ายๆ แต่ไม่ง่ายตรงที่จูกนี่แหละ สำหรับบางคนนะ สำหรับบางคนก็ easy เอ้ย เห็นโทเทมไม่ได้ เห็นแล้วมันคันมือ ขอแกะหน่อยนะทุกคน เหมือนจะหลุดนะ คนเมื่อกี้ไปไล่อีกคนหนึ่งละ มันมาที่เราแล้ว มาที่เราแล้ว สักที่ไหน แมวเรายังไม่ขึ้นนะทุกคน เราต้องใจเย็นไว้ เหมือนเพื่อนจะลากมาแล้ว เพื่อนลากมาแล้ว ฮิวเพื่อนก่อน กลับไปตีคนเดิมอีกแล้วครับทุกคน แต่ว่าเครื่องสองเครื่องนี้ใกล้กันมากเลยอ่ะ หืม ฝนตกด้วย ในชีวิตจริงนะทุกคนไม่ใช่ในเกม เพื่อนมาปั่นตรงนี้ เออไม่เป็นไรแยกกันปั่นก็ได้มันจะได้ไวหน่อย เครื่องนี้เราก็ปั่นได้เยอะ เยอะมั้ง เยอะแหละ เอาแล้วล่ะ ทำไมตรงนี้มันจุดรวมพลคนเจ็บหรือไงวะ มาเพื่อนฮิวก่อน มีคนเจ็บวิ่งมาตรงนี้หมดเลย <laughs> เหมือนเป็นโรงพยาบาลยังไงอย่างนั้นน่ะ อื้อหือ ในโลกแห่งความเป็นจริงนะตอนนี้นะ ทุกคนฝนตกหนักมาก ไม่รู้ว่าเสียงเข้าไมค์หรือเปล่านะ ต้องขออภัยด้วยนะ ถ้าเสียงมันเข้าไมค์ คือผมชิลมากเลยอะเกมเนี้ย ปั่นฮิวเพื่อน ปั่นฮิวเพื่อน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไหนวะ เอ้า โอเค ปีนมา ปีนมา เออ ปีนมาละ ให้มันกองแกงกองแกงก่อน มันถึงเวลาของเราแล้วทุกคน เพื่อน ฆาตกรเล่นไม่เป็นอ่ะทุกคน ผมว่าแล้วทำไมเพื่อนมันจุกโหดกันจังเลย ฆาตกรเล่นไม่เป็น ถ้ามันกองแกงกองแกงมันไม่เดินไล่เลย <laughs> มันกองแกงอีกละ คุณไม่สนแล้วคุณนั่งปั่นดีกว่า เอ๊ะทำไมเวลาผมอัดอัดคลิป มันจะต้องเจอแบบนี้ทุกทีเลยวะ เนี่ยมัน มันบ้องอะฆาตกรอะ <laughs> นั่งปั่นข้างๆก็ยังไม่รู้ตัว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว เฮ้ยมันไม่บ้องละทุกคนมันไม่บ้องละ เอามันบ้องอีกละ เอามันไม่บ้อง เอามันบ้อง เอาไม่รู้แล้ว ไปปั่นไฟดีกว่า ทุกคนผมว่า <laughs> ต้องต่อยเกมแล้วแหละ ฆาตกรมันบ้องอะ เรารีบปั่นให้เสร็จดีกว่า <laughs> ปวดหัวเลยอะ เวลาผมอัดอัดคลิปทีไรผมต้องเจอแต่ฆาตกรบ้องบ้องอะ หรือไม่ก็เซอร์ทีมเราบ้อง แต่พอเล่นแบบไม่อัดคลิปนะแม่งจะเจอแต่คนโหดอะ แรงผมก็ไม่ได้ต่ำนะ ตอนนี้ก็แรงแปดแล้วนะ เนี่ยมัน มันเข้าเข้าออกออกอะ มันก้องแกงกองแกงอะ อย่างวะ รีบปั่นรีบออกดีกว่าทุกคน ผมอยากเปลี่ยนเกมแล้วว่ะ <laughs> ไม่ไม่ไม่ได้เปลี่ยนเกม ไม่ได้หมายถึงเปลี่ยนเกมเล่นนะ เปลี่ยนตา แล้วก็มาล้มก่อน เปิด เนียนไว้ เนียนไว้ จงไม่เห็นกู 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 ไม่เห็นก็เฮี้ยแล้ว โอ้ยโดน เฮ้ยบางทีมันก็ดูโหดนะทุกคน บ้องบ้างโหดบ้าง เอาเอา เอาเริ่มบ้องอีกแล้ว เอา ไม่สนแล้วเว้ย ไปแล้วเด้อ ผมไปเปิดอีกประตูแล้วกันทุกคน เราทำเอาแต้มกันแล้วกัน ตรงนี้เพื่อนน่าจะเปิดประตูตั้งไว้เก้าเก้าแล้วหรือเปล่า ปรับภาพต่ำมันไม่รู้ด้วยหรือว่าเปิดไว้ อ่ะ โอเค เก้าเก้า ฮิวตัวเองแป๊บ โอเค let's go ไปกันดีกว่า อีกคนไปไหนวะ คนเจ็บไม่อยู่ครับหมอ เรียก ambulance โอเค เราออกดีกว่าเนาะ อยากเปลี่ยนเกมไวๆอ่ะ มันเจอฆาตกรบ้องอ่ะทุกคน เอาเป็นว่าไปเจอกันอีกเกมก็แล้วกันนะครับ ไปกันเลย เอาละครับ ก็มาต่อกันในเกมถัดไปกันเลยดีกว่านะครับ ท่านท่านผู้ชม ก็มาดูกันว่าเกมนี้เราจะ <laughs> เราจะเจอฆาตกรบ้องอีกหรือเปล่านะฮะ มารอดูกันเลยดีกว่า ขอแบบโหดๆได้ไหมตึงๆเลยอ่ะ เนี่ยบ่นปุ๊บมาปั๊บเลยเว้ย ตรงไหนวะ The Nurse เอาเอาเอา เอา ถามจริงอีกแล้วเหรออุ้ย เฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว The Nurse เดิน The Nurse เดินดิน ทุกคนผมเจอฆาตกรบ้องอีกแล้วอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาเริ่มบิงแล้วเขาเริ่มบิงแล้ว อะยังไง ยังไงดีวันนี้จะถึงฝั่งฝันหรือเปล่า ขอสักทีได้ไหมตรงหน้าสักทีหนึ่ง โอ้ ทำไมผมเจอแต่แบบนี้วะทุกคนเวลาผมอัดคลิปเนี่ย ไม่สนแล้วไปตั้งไปตั้งปั่นไฟต่อละ อ่ะ บิงยังไงให้อยู่กับที่ ผมเปเลยอะทุกคน
Nope.
อ่ะเขาจะไล่ผมไหมผมโยกไปแล้วเมื่อกี้ เฮ้ยไล่แล้วว่ะ แล้วก็บ้องอีกละ <laughs> บิงยังไงให้อยู่กับที่วะเนี่ย ทุกคนผมไม่ได้บูลลี่เขานะแต่ผมแบบ คือมัน คือมัน คือมันสุดจริงกับผมเจออย่างนี้ทุกตามันก็ไม่ได้ปะ ไม่ไหวว่ะ เปิดกล่องแป๊บ นะ ตามร่องรอยมาละ นะ <laughs> ข้าม ผมเล่นกับเขาหน่อยแล้วกันนะ อุ้ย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 สะดุ้งสะดุ้ง เอาข้าม <laughs> ผมฮาวอ่ะผมฮาแอนิเมชันการข้ามอ่ะ <laughs> เอ้าแล้วไปเปิดตู้ทำไม อ่ะ จะบิงมาก็ได้นะเนี่ย เอ้าแล้วก็เปิดตู้อีกแล้ว มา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  ขอสักทีหนึ่ง เออ ผมเอาแต้มหน่อยแล้วกันทุกคน เหลือสองเครื่องละ ไหนๆก็เหลือเครื่องน้อยแล้วขอหน่อยแล้วกัน เอาบิงกับที่อีกละ <laughs> ผมเศร้าอ่ะทุกคน <laughs> บิงกับที่ โอ้โห ผมยืนนิ่งๆเลยอะ เอ้า <laughs> ทุกคนผมไม่ไหวว่ะ ผมไปเปิดประตูออกแล้วนะ ผมไม่ไหวจริง สองเกมเจอแบบนี้แม่งไม่ไหวปะ แม่งมาแบบสไตล์เดียวกันเลยอะ เดินกระจึกกระจึกกระจึก เมื่อกี้ก็ปิงป่องติงตอง มันเรียกอะไร กิ้งก่องแก้วเหรอ เดเลดอะ มาแนวเดียวกันหมดเลย คือแบบ เดินทีละนิด เดินทีละนิดอะ <laughs> แล้วก็ เหมือนผู้เล่นใหม่อะไรเงี้ย แต่ผมว่าผู้เล่นใหม่มันก็ไม่น่าจะเดินกระเถิบกระเถิบปะ ทุกคนคิดว่ามีโนวันไหม ก่อนกลับเว้ย ขอหน่อยแล้วกัน เอาละเขาจะบิงกับที่หรือเปล่า <laughs> ไอ้เหี้ย คือแบบด้านหน้าก็ไม่ได้มีอุปสรรคนะทุกคน เขาก็ยังบิงอยู่กับที่อะผมงงแบบ ก็ เอาเป็นว่าน่าจะสนุกหรือว่า <laughs> อาจจะฮากันมากกว่านะครับทุกคนในเกมนี้ ก็เอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ แล้วก็ฝากทักไปถาม จี เอ็ม ด้วยนะครับว่า อะไรวะเนี่ย <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ